Holla, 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 holla. Talk to the, talk to the hand. You talking to a grown man.
ปัญหาวุ่นๆในวงการยัดห่วง NBA หรือล็อกเอาท์ในซีซั่นนี้ทำท่าว่าจะไม่จบง่ายๆซะแล้ว หลังจากเดวิด สเติร์น ประธาน NBA ขู่ว่าจะยกเลิกการแข่งขันทั้งฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ไปเลย หากในวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้า ยังเคลียร์ปัญหาเรื่องสิทธิประโยชน์กับสหภาพผู้เล่น NBA ไม่ได้ ก่อนหน้านี้โปรแกรมพรีซีซั่น สี่สิบสาม เกม ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคม ที่ถูกเตรียมไว้สำหรับเรกูล่าซีซั่น หนึ่ง พฤศจิกายน ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว หลังจากการเจรจารอบที่ สาม ล้มเหลว ทำให้ปัญหาล็อกเอาท์ย่างเข้าสู่เดือนที่ สี่ แล้ว ในประวัติศาสตร์ NBA ซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่าเลวร้ายที่สุดสำหรับวงการยัดห่วงสหรัฐ เมื่อล็อกเอาท์ส่งผลให้เกมเรกูล่าซีซั่นถูกหั่นจาก แปดสิบสอง เหลือแค่ ห้าสิบ เกม แต่ในครั้งนี้ NBA อาจไม่หลงเหลือเลยสักเกม ผลกระทบแน่นอนเกิดเป็นลูกโซ่ที่ทุกคนต้องเจ็บด้วยกันทั้งนั้น แฟนบาสเจ็บใจที่พลาดดูกีฬายอดฮิต ส่วนสโมสรเจ้าของทีมรวมถึงสปอนเซอร์ขาดรายได้ เช่นเดียวกับผู้เล่นที่ไม่ได้เงินตามสัญญา และยังมีธุรกิจที่เกี่ยวโยงอีกนับไม่ถ้วน นั่นทำให้สตาร์ NBA อย่างโคบี้ ไบรอัน การ์ดคนดังของ แอล เอ Lakers ตัดสินใจได้สักทีสำหรับการย้ายไปเล่นในลีกอิตาลี แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆกับสโมสรเวอร์ตุสโบโลญญา โดยสื่อดังอย่าง เอ พี บอกว่าโคบี้จะมาเล่นให้กับโบโลญญาเป็นเวลาประมาณ สี่สิบ วัน รับค่าเหนื่อย สาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว เก้าสิบ ล้านบาทซึ่งนักบาสคนดังคาดว่าจะมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า เพื่อเตรียมช่วยโบโลญญาเปิดซีซั่นใหม่ลีกอิตาลีในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ต่อไป สำหรับโคบี้วัย สามสิบสาม ปี มีรับค่าเหนื่อยกับ แอล เอ Lakers ถึง แปดสิบสามจุดห้า ล้านเหรียญหรือประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท กับสัญญา สาม ปีที่เหลือ ซึ่งการมาเยือนอิตาลี เชื่อว่าคลาดิโอ ซาบานิตี้ เจ้าของทีมโบโลญญา จะจัดงานเปิดตัวซูเปอร์สตาร์ทีมชาติสหรัฐอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านี้เดรอน วิลเลียมส์ การ์ดคนเก่งของนิวเจอร์ซีย์เนสได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับทีมเบซิกตัสในตุรกีแล้วด้วยการเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี รับค่าจ้าง ห้า ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่วิลเลียมส์ต้องเสี่ยงหากเกิดอาการบาดเจ็บรุนแรง ต้นสังกัดอาจบอกเลิกสัญญาได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย โดยนิวเจอร์ซีย์เนสต้นสังกัดของเดรอน วิลเลียมส์นั้นได้เปลี่ยนชื่อทีมใหม่เป็นบรุกลินเนสเมื่อทีมย้ายจากนิวเจอร์ซีย์ไปตั้งอยู่ในเขตบรุกลินของมหานครนิวยอร์กในปีหน้า โดยมีหุ้นส่วนใหญ่หรือเจ้าของทีมคนใหม่ คือ เจ ซี แรปเตอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน สำหรับเนสอยู่ในนิวเจอร์ซีย์มาตั้งแต่เข้าร่วมศึก NBA เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มีกำหนดจะย้ายจากสังเวียน Prudential Center ไปยังสนามแห่งใหม่ คือบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ที่บรุกลินในฤดูกาลหน้า สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบ สาม โดยนอกเหนือจากโคบี้และวิลเลียมส์แล้ว หาก NBA เปิดซีซั่นไม่ได้จริงๆ ก็จะมีซุปเปอร์สตาร์อีกหลายคน อย่างเดริก โรส การ์ด เอ็ม วี พี จากชิคาโกบลูส์ เดเวนเวดจอมทัพจากไมอามี่ฮีท รวมถึงคาเมโล แอนโทนีจากนิวยอร์กนิกส์ ซึ่งเคยไปโปรโมท NBA ที่ประเทศจีนด้วยกัน ทยอยไปหาเงินในลีกยุโรป อย่างไรก็ตาม เดวิด สเติร์น ไม่หวั่นวิตกในประเด็นนี้ เพราะมองในทางการตลาดยิ่งเป็นการขยายฐานความนิยม NBA ไปยังลีกยุโรป โดยมีผู้เล่นสตาร์เป็นพรีเซนเตอร์ จะห่วงก็แต่เรื่องปัญหาบาดเจ็บ ซึ่งจะมีผลกับนักบาส และสโมสรต้นสังกัดในอนาคตเท่านั้น